สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้นะคะ รุ้งจะพามาพบทีเดียวเลย สาม คันเลยนะคะ Next Gen สองพันยี่สิบสาม ของเรานะคะ ซึ่งเป็นรถใช้งานนะคะ แล้วก็รถครอบครัว รถเจ็ดเลยรถอะไรนะอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่เจ็ดที่นั่งนะ รุ้งพามาชม สาม คัน ก็คือตัวที่ขายดีเลยก็คือ Wildtrak นะคะ แล้วก็ Raptor แล้วก็มี Sport ด้วยนะคะ เป็นตัวช่วงล่างที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าไม่ใกล้เคียงกับ Raptor นะ จะบอกว่าช่วงล่างเป็น monotube แล้วนั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราดูทีละคันก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอัปเดตนะคะ ตัวที่เห็นอยู่จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ซึ่งเป็นไฟหน้า matrix แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ก็ราคาก็จะมีลดหลั่นกันมานะคะ ตามตามเขาเรียกได้ตามรุ่นนะคะเขาจะมี Wildtrak จะมีทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะคะ ก็คือเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็หก speed นะคะ ขับสอง หก speed แล้วก็สิบเกียร์ bi-turbo นะคะ แล้วก็สิบ speed นะคะ แล้วก็ตัวนี้ท็อปสุดก็คือขับสี่ด้วย สิบ speed ด้วยนะคะ แล้วก็โบคู่ด้วยนั่นเองนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวให้ชมความแตกต่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใกล้เคียงกันกับได้มาเหมือน Raptor เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ตัวนี้มีแล้วก็รุ่นอื่นไม่มีก็คือราวหลังคาด้านบนนะคะ ที่มาจากโรงงานเลย เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะอ่าแล้วก็ตัว roll bar ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือมีเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้น Wildtrak จะมีทุกรุ่นเลยนะคะอ่าอันนี้ที่ที่มีเพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนบันไดมีมาให้เหมือนกันนะคะ ในตัวยกสูงนะคะ ตั้งแต่ตัวสปอร์ตละ อันนี้ก็ความพิเศษของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวท็อปสุดนะคะ หรือว่าตัวที่เป็น bi-turbo อะค่ะ สิบ speed เขาจะมีกล้องมาให้อยู่แล้วนะคะอ่าอันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ช่วงล่างจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยไปมาดู Raptor ค่ะ เออลืมบอกไป ตัวนี้นะคะตัวพละกำลังนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เทอร์โบคู่อ่ะไปแล้วก็ Raptor นะคะ Raptor ก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ราคาอัปเดตมาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จับต้องได้นะคะ ราคาก็ไม่ได้โดดจากเดิมไปมากนะคะ แต่ว่าสมรรถนะหรือว่าพละกำลังเขาให้มาเต็มเหมือนเดิมนะคะอ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานก็เหมือนกันเลยนะคะ จะมีกล้องนะคะที่ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันเลยนะคะ ไฟหน้า matrix เหมือนกันเลย สองรุ่นนี้ แต่คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ปรับการขับขี่โหมดการขับขี่ได้ เจ็ด โหมดนะคะ แล้วก็มีปรับท่อได้ สี่ โหมดการเสียงด้วยกันนะคะ มีบาฮาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกเนาะก็จะเป็นช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างจะเป็นโช้คอัพแบบ Fox นะคะไร้วาล์วนั่นเองเนาะ แล้วก็โอ้ยแม็กยางด้วยนะคะตะกี้เป็นขอบ สิบแปด แต่อันนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด แต่ว่าจะเป็น บี เอฟ Goodrich นะคะ ซึ่งเป็นยางที่สำหรับลุยเลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ชมด้านหน้า จริงๆแล้วมีความแตกต่างกันหลายจุดอยู่นะคะ ในเรื่องของตัวตัวท็อปสุดอันนี้คือไม่ค่อยได้ไปเทียบกับใคร แต่ว่าวันนี้เดินมาแล้วเห็นจอดอยู่ สาม คันก็เลยพามาชมนะคะ ว่าเออหน้าตาเป็นยังไงเพื่อเทียบกันนะคะ ความอ่าเขาเรียกนะนะ มิติตัวรถนะคะ body อะค่ะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ลองดูอ่า นี่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเลยก็คือไอ้ที่มาเพิ่มก็คือจะเป็นฮูดด้านบนนะคะแม็กยางที่แตกต่างกันไปนะคะส่วนที่เหลือก็คล้ายๆกันนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะคะตัวนี้จะเป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสามนิวตันเมตรนะคะอ่าตัวนี้นะคะ ไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะแต่ว่าขายดีมากๆบอกเลยว่าคือจริงๆแล้วอะถ้าถ้าตัด เอ็กซ์ แอล ที ออกไป เอ็กซ์ แอล Plus ออกไปค่ะก็นับตั้งแต่สปอร์ตขึ้นมาช่วงล่างก็ใกล้เคียงกันนะคะช่วงล่างของตัวสปอร์ตนะคะจะเป็น monotube แล้วนะคะ สองจุดศูนย์ monotube นะคะแล้วก็อ่ะตรงนี้ก็จะให้มากันชนด้านหน้านะคะจะเป็นสีโครเมียมที่ขยับขึ้นมานะคะส่วน ในล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดขึ้นมาแล้วนะคะจาก เอ็กซ์ แอล ที เนาะอ่ะเป็นกู๊ดเยียร์จากโรงงานเลยนั่นเองนะคะก็ราคานะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เหมือนกันเลยนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะรอเนาะ อ่ะลองดูนะคะว่าชอบถูกใจแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะบอดี้รถพอๆกันเลยอย่างที่ลุงบอกไปนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะให้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วภายในนะคะแล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงแล้วนะคะก็คือสามรุ่นนี้ก็คืออย่างที่ลุงบอกไปนะคะก็จับต้องได้เลยนะอ่ะยังไงลุงฝากนะคะคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะก็จะเป็นเปรียบเทียบรุ่นเบาๆนะคะก็คือให้ดูโฉมหน้านะคะว่า Wildtrak เป็นยังไง Raptor เป็นแบบไหนแล้วก็สปอร์ตเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะเพราะว่า เอ็กซ์ แอล ที เราเห็นบ่อยละ เอ็กซ์ แอล Plus เราก็เห็นบ่อยเดี๋ยวก็ฝากพี่ๆนะคะกด Subscribe นะคะกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า นะคะมีรถทดลองขับนะคะที่ดูให้ดูนี่คือเป็นรถทดลองขับนะคะมาทดลองขับได้ที่นี่หรือว่าสะดวกที่บ้านเดี๋ยวลุงพาไปเองนะคะวันนี้ลุงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ